องมีผักกระถินพู้นบักหลายมัน เอาบ่ได้ จั่งใดบัดนี้ นี่ผักกระถิน โอ้ยอยู่สูงถ้าอยู่ต่ำบ่ทื่นเอาเลยเด้อนี่ พู้นน่ะ ถนนงามบ่พี่น้อง สำบายดีเด้อจ้าเพื่อนๆ เบิดซุผู้ซุคนเนาะ เดี๋ยวมื้อนี้พามาเก็บบักพริกเด้อจ้า มาเก็บบักพริกนำกันเด้อ มีผักหลายอย่างเลย เจ้าของอ่าโรงงานเพิ่นใจดีเด้อเพิ่นให้มาเก็บเอา ไปกินมีฮอดบักแข้งเนาะบ้านเราเอิ้นบักแข้ง โอ้โฮมีผักหลายอย่างเนาะจ้ะ มีใบกะเพรา มีหัวสิงไค มีข่า เต็มเบิด เก็บเด้อเก็บเด้อบัดนี้เด้อ โอ้ ฝนมันตกเนาะ มันก็บ่งามปานใด แต่ว่าก็ใช้ได้อยู่ เจ๊เลาบอกให้มาเก็บเอาเลาว่า บ่ได้ลักเด้อพี่น้องเอ้ยเจ้าของตึกเพิ่นใจดี <laughs> เก็บนำกันเด้อ โอ้ยเผ็ดคักเด้อนี่ เอ้า โอ้ยหักเอาฮอดกิ่งของเพิ่นพู้นพี่น้องเอ้ย เอาเอาเอา แต่ก่อนอันหลายหลาย โอ้ <laughs> มือหนึ่งจับกล้องมือหนึ่งอันนั้นเด็ดบักพริกเนาะพี่น้องเอ้ย ก็พอได้กินอยู่เด้อนี่จ้าเอ้ย อื้อ เอ้า อิหยังมันคือพลอยแท้บัดนี้ อือ อือ เด็ดบักพริกก็หูดเอาเลยนะพี่น้องเนาะ ลูกน้อยๆนี่เผ็ดคือหยังเดะ เอ้าเสียงอิหยังดังก๊อกแก๊กบ่แม่นเสียงงูบ่ งูบ่ มีงูแล่นออกซั้นเดะ <laughs> อืม บ้านน่ะก็เสียงนกฮ้องพี่น้อง จักแม่นนกอิหยังเพิ่นบอก อันนี้หม้องเพิ่นเลี้ยงนก นกอิสังเนาะ เก็บบักพริกเป็นตาย้าน <laughs> ไปเฮ็ดกิ่งของเพิ่นหักเบิดมา ลายตาบ่พี่น้องเอ้ย คลิปก็ได้ ตึบตึบตึบ เดี๋ยวเราย่างไปเบิ่งต้นไม้เนาะ นี่พี่น้องหลายๆเติบ เดี๋ยวมาเก็บผักอันนี้นำ ผักบักไส้ บ้านข้อยเอิ้นผักบักไส้เด้อ โอ้ย เอาไปกินกับป่น กับแกงหน่อไม้ ผักบักไส้เนาะ เมืองไทยเพิ่นเอิ้นอิหยังเนาะ ลูกมะระ มะระขี้นก <laughs> อืม โอ้ย ผักอีเลิศก็หลายหลายพี่น้องเอ้ย แต่ว่าคือสิบ่ได้เก็บเอาดอกมื้อนี้ อุ้ย ผักอีเลิศขึ้นเป็นบึงพู้นน่ะ เก็บไปก็ อั่น ย้านงูนำแหม มีงูนำก็บ่จัก โอ้ย โอ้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  เอาเอาเอา เอาแข้งอีกบ่ โอ้ย บุญนำพี่น้อง เอาพริกนี่ อืม บ่มีคนถ่ายให้พี่น้องเอ้ย โอ้ย บักแข้งบ่หลายปานใด พี่น้องเสียดายบ่หลายปานใด โอ้ยโอ้ยโอ้ย ได้อันหนึ่งพอแล้ว เอ้า หมากอันนี้ หมากอิหยังเขาเอิ้น <laughs> ได้ยินเสียงนกบ่พี่น้อง ฮ้องม่วนม่วน พี่น้องอุยุอะยะอีจักแม่นอิหยัง <laughs> เบิ่งสิพาไปเบิ่งนก นกอิหยังคือฮ้องคักแท้ นี่นี่พี่น้องจักแม่นนกอิหยังเขาเอิ้น นี่นี่เนี่ย นี่นี่นี่ อุ้ยนกหลายอยู่ก็แต่แนมบ่เห็นพี่น้องมันสูง พู้นน่ะ ต้นกล้วยป่ากล้วยธรรมชาติต้นกล้วยพี่น้องเอ้ย โอ้ยมีต้นใบกะเพรานำ ผักกะเพราพี่น้อง ต้นบักใหญ่มัน เอาบ่ล่ะ เอาจักหน่อยก็ได้ โอ๊ย โอ๊ยบ่เอาดอกมีแมงบ่งย้าน ไปก่อนเด้อถ้ามีแมงบ่ง พี่น้องได้มาแล้วได้ส่ำนี้จ้าโอ้ยส่ำนี้ก็เผ็ดเนาะ ได้ได้ผักหลายอย่างผักอันนี้มันหอมเนาะได้กลิ่นมันหอมหอม ผักหยังบ้านเราเอิ้นว่าผักไส่ พอได้อยู่ กินได้หลายมื้ออยู่